เอ่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยผมป่วยป่วยหนัก ป่วยหนัก เอ่อ มีอาการมาเป็นสัปดาห์แล้วนะครับ ไม่หาย คืออาการเนี่ยมันจะมีไข้ ไข้ขึ้นสูง แต่มือเท้าเย็นนะฮะ แล้วก็ในช่วง ในช่วง ห้าหก วันแรกเนี่ยก็พยายามแก้ไขปรับสมดุล ปรับสมดุลนะครับ ด้วยใช้สมุนไพรฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นผสมกันนะครับ ซึ่งมันก็จะช่วยให้ดีขึ้น สั้นๆ แล้วมันก็กลับมาเป็นอีก คือมันไม่หายครับ พอถึงคืนวันที่ สิบสอง เนี่ยมัน มันเป็นหนักมากจนผมคิดว่า คือผมคิดว่า มัน มันหนักมากจนรู้สึกว่าอาจจะ อาจจะไม่รอดแล้ว นึกว่าจะต้องตายแล้วล่ะ ประมาณ สามสี่ ทุ่มเนี่ย ผมก็นั่งเอายังไงดี คือไม่รู้จะทำยังไงละ ก็เลยคิดว่า ทำใจยอมตายเลยดีกว่า คิดลองตรวจสอบดูว่าถ้าเราตายวันนี้เนี่ย มันยังเหลืออะไรที่เรายังห่วงหาอะไร อาวรณ์เรายังทำใจไม่ได้อยู่ไหม ผมก็ตรวจสอบไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เรื่องของแม่บ้าน เรื่องของ คุณพ่อ เรื่องของน้องๆอะไร ผมก็ตรวจหมดเลย แล้วผมก็ทำใจยอมตาย แล้วก็เอาหมอนมาตั้งดีๆ ทำท่านอนดีๆ กะจะตายสวยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าทำใจยอมตายก็แล้วนะ มันก็ยังไม่หายไปนะ มันก็ยังปวดอยู่ ผมว่า อ๋อ แล้วตอนนั้นผมก็ ใช้วิธีเหมือนคุย คุยกับกิเลสอะ ตั้ง ตั้งสมมุติกิเลสขึ้นมาเป็นมาร บอกว่า คือผม ผมท้าทายมารบอกว่า ลักษณะที่มันปวดเนี่ย มันเหมือนกับว่ามีคนเอาธูปอะ เอาธูป ที่ติดไฟเนี่ยมาจี้ในหัวเรา จี้ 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 ผมก็บอก บอกเขาว่า มัวแต่จี้เล่นอยู่นั่นน่ะ มันไม่ได้เรื่องเลย มาร เอาไฟที่มันร้อนที่สุดในโลกในโลกันเนี่ยเอามาเผาให้มันตายไปเลย มันจะไปสนุกอะไรอะ แค่เอาธูปจี้เล่นแค่นี้อะไรเงี้ยนะ ผมก็บอกงั้น ปรากฏว่าเขาก็ไม่ เขาก็ไม่หายไปนะ เขาก็ยังจี้เล่นอยู่เหมือนเดิม สุดท้ายผมก็ ผมก็ไม่รู้จะยังไงดีนะครับ ก็นั่ง คือนั่งตรวจสอบไปว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในใจเรามันติด มันกังวลเรื่องอะไรอยู่นะครับ นั่งนึกทบทวนไป แล้วก็มันแวบหนึ่งมันเห็น นึกเห็นภาพที่เป็น ภาพที่มันมัก เวลาที่ผม เอ่อ หลับตา หรือว่ากำลังจะหลับเนี่ย มันจะมีภาพของ ภาพของวิดีโออ่ะ คลิปวิดีโออ่ะ โผล่ขึ้นมา แวบขึ้นมา แวบขึ้นมา นะฮะ และไอ้ภาพนี้มันเข้ามาก็เหมือนเหมือนมันย้ำเตือนว่า เฮ้ย เราเนี่ย กำลังแบบ คิดอยู่แต่เรื่องงาน หมกมุ่นอยู่กับเรื่องงานจนลืมพัก ลืมพักผ่อนจนเจ็บป่วยหรือเปล่า นะครับ เออ พอพอผมขึ้นแวบขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วผมผมตรวจสอบว่าเอ๊ะจริงๆผมไม่ได้ ไม่ได้ยึดงานขนาดนั้นนะคืองานน่ะผมวางได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ความรู้สึกที่ว่า สิ่งที่ผมกังวลใจแล้วก็กลัวมากกว่าความตายอีกนะตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่ากลัวว่าคนจะเข้าใจผิดว่าเราเนี่ย ยึดยึดมั่นถือมั่นในงานยึดดีติดดี ไม่รู้จักพักผ่อนทำดูซิทำงานจนตัวเองป่วยแล้วยังไม่หยุดอีกอะไรเงี้ยมันกลัวว่าคนจะคิดอย่างนี้กลัวว่าคนจะเข้าใจอย่างนี้ มันไม่ยอมเลยนะขนาดยอมตายแล้วมันยังไม่หายไปไหนนะแต่พอผมเข้าใจว่าอ๋อนี่เรากำลังกลัว กลัวตรงนี้กลัวว่าคนเขาจะเข้าใจเราผิดเนี่ย อ๋อมันอย่างนี้นี่เองพอนึกถึงตรงนี้ได้นะมันหัวมันโล่งแบบมันโล่งเลยครับ โล่งแล้วก็ไอ้ความเจ็บปวดอะไรเนี่ยมันหายไปเลยแล้วแล้วมันไม่ใช่แค่โล่งด้วยมันถึงว่า มันเหมือนมันมีพลังขึ้นมาในตัวตอนนั้นมันผมคิดได้เนี่ยมันหลังเที่ยงคืนแล้วอ่ะ มันมีพลังอะไรไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมดเลยจนผมรู้สึกว่า คืนนั้นผมไม่ได้นอนแน่คือผมลุกเดินไปเดินมานั่งคิดทบทวนอะไรต่างๆธรรมะ คิดถึงอาจารย์นั่งลงกราบอาจารย์ในใจกราบถึงพ่อครูว่าอ๋อสิ่งนี้นี่เองที่ ที่ท่านว่าวิมุตติเป็นกำลังก็คือ เราเห็นกิเลสเรากำจัดกิเลสได้แม้แค่เรื่องเดียวเนี่ยนะฮะโอ้โหพลังมันมาจากไหนไม่รู้แล้วแล้วก็ เราตื่นจนแบบว่าเหมือนกับว่าคืนนั้นจะออกไปวิ่งวิ่งรอบหมู่บ้านได้ทั้งทั้งคืนเลยแหละมันเหมือนไม่รู้ว่าแรงมาจากไหนนะฮะ ความเจ็บป่วยมันก็ไม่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 ได้รู้สึกถึงมันเลยนะครับ พอนึกถึงตรงนี้ได้นะมันหัวมันโล่งแบบมันโล่งเลยครับ